สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากันที่วัดป่าสุทธาวาสนะครับ พอมาถึงนะครับ เราก็ได้ไปเอาของที่โรงทานนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชุด ต่อด้วยมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับผม อีกหนึ่งถุงนะครับผม แล้วจึงพาเด็กนะครับ มาที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะครับ ก่อนไปแล้วก็แวะกินมะม่วงสักเล็กน้อยนะครับผม นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พาเด็กนะครับมาที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น ก็ได้เจอกับผู้ใหญ่ต่างๆนานานะครับ ก็แวะทักทายเล็กน้อยนะครับผม ตามภาษาเด็กนะครับผม พอเข้าไปนะครับเราก็พาเด็กนะครับไปไหว้หลวงปู่มั่นนะครับผม แล้วก็พาดูสิ่งของต่างๆนานานะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เลยไปถามนะครับว่าเขามาจัดงานอะไรกันนะครับ ก็ได้รู้ว่าวันที่ 30 และ 31 นี้นะครับ เป็นวันบูรพาจารย์นะครับผม เป็นวันที่ถวายเพลิงสรีระของท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ ที่วัดป่าสุทธาวาสนะครับ ที่มีมาตั้งแต่ปี 2493 นะครับผม ซึ่งวันที่ 30 และ 31 นี้นะครับผม เป็นวันที่ศิษย์นะครับของหลวงปู่มั่นนะครับ จากทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ จะมาร่วมทำบุญระลึกหาท่านกันนะครับผม สำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ ก็สามารถนะครับมาร่วมทำบุญกันได้เลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับเด็กถือว่ามีความสุขมากๆนะครับผม เพราะว่าได้เจอกับคนต่างๆนานานะครับ ได้มาเที่ยวสถานที่ใหม่ๆนะครับ ได้กินของที่เขาชอบนะครับผม ก็ในคลิปต่อๆไปนะครับ เราจะพาเด็กไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วค่อยมาดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ